เรื่องที่มันเกิดเหตุเนี่ยจริงๆมันเกิดจากไอ้เมืองลาวก่ายหรือลาวก่ายเนี่ยมันทำธุรกิจสีดำเลยแหละ เพราะว่าเป็นพวก call center พวกต้มตุ๋นพวกจับคนเรียกค่าไถ่ ทำไมถึงเลือกทำเลพม่าเพราะว่าอินเทอร์เน็ตพม่ามันถูกมากแล้วก็มีความเร็วและแรงพอจีนไปขอร้องให้รัฐบาลพม่าจัดการพม่าก็เข้าไปบุกจับเลย ถ้ามาอยู่เมืองไทยก็เดี๋ยวอาจจะมาก่อคดีอีกก็ได้อันนี้เราไม่รู้นะเพราะพวกนี้มีความชำนาญอยู่ได้ได้มีประสบการณ์ สงครามในพม่าไม่ยังไม่น่าจะลุกลามใหญ่โตแม้ว่ามหาอำนาจต่างๆจะให้ความสนใจทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนเพราะมันเกี่ยวพันกับเรื่องผลประโยชน์ของเขา กองกำลังอารักันก็ลุกรบกับฐานพม่ามันก็ไม่ถึงกับฐานพม่าจะเพลี่ยงพล้ำหรือพ่ายแพ้เพราะกองกำลังเหล่านี้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังจากกองกำลังขฉินแล้วเนี่ยก็คงจะไม่สามารถเอาชนะฐานพม่าโดยรวมได้ซึ่งมีความเข้มแข็งมากกว่า
สงครามประเทศเมียนมาก่อนเลยนะคะ เนื่องจากตอนนี้น่ะค่ะ สงครามได้มีข่าวว่าคืบหน้ามาถึงเมืองหลวงแล้ว โดยมีรายงานว่า
อืม
ได้มีการระดมทหารพม่าเนี่ยค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน นาย เพื่อเข้าปกป้องเมืองหลวงนาปิดอว์ค่ะ เรื่องนี้สามารถสะท้อนว่าสงครามรอบนอกเนี่ยค่ะกำลังก้าวเข้าสู่เมืองหลวงแล้วใช่ไหมคะ
อืม
แล้วมันจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น หรือว่าจะสร้างผลกระทบยังไงบ้างคะ
ครับคือคือก่อนที่จะมาออกรายการนี่ผมก็ได้มีการติดต่อประสานงานกับคนในพื้นที่ แล้วก็คนที่เคยไปทำงานที่นั่นนะครับในใน ในรูปแบบต่างๆนะครับก็ เอ่อก็ก็ได้ได้ได้ ข้อมูลมา ส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะแตกต่างจากข่าวที่มีเพราะข่าวนี่มันส่วนใหญ่ก็บางทีก็ผ่านมาทีหลักๆเราก็อิงจากข่าวอิราวดีนะครับ นี่ผมผมอยากจะเล่าอีกอีกสตอรี่หนึ่งซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากข่าวที่ว่าก็คือว่า ไอ้เรื่องเรื่องที่มันเกิดเหตุเนี่ย จริงๆมันเกิดจากไอ้เมืองลาวก่ายนี่แหละหรือลาวก่ายเนี่ยนะครับ ไอ้เมืองเนี้ยมันทำธุรกิจ สีดำเลยแหละไม่ต้องไปใช่สีเทาอะเพราะว่าเป็นไอ้พวก call center พวกต้มตุ๋นพวกจับคนเรียกค่าไถ่อยู่ที่นี่หมด ซึ่งพวกที่มาทำงานพวกนี้น่ะก็คือคนจีนเป็นหลัก แล้วก็มีคนไทยก็ไปทำงานอยู่กับเขาเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าคน นะครับพวกนี้ทำงานผิดกฎหมายทั้งหมด ทีนี้จีนเองก็ไม่สบายใจเพราะมันติดชายแดนจีน และพวกคนจีนที่ที่มีพฤติกรรมอย่างเนี้ยมันเข้ามาทำงานที่ที่เมืองนี้นะครับลาวกายเนี่ย เอ่อทำไมถึงเลือกทำเลพม่า เพราะว่าอินเทอร์เน็ตพม่าเนี่ยมันถูกมาก เมื่อเทียบที่อื่น แล้วก็มีความเร็วและแรงนะครับ สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้เยอะ เนื่องจากพม่ามีการจัดระบบเรื่องนี้ได้ดี แล้วก็ เป็น connection ระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกทีเดียวในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้ จีนเมื่อไม่สบายใจก็ติดต่อรัฐบาลทหารพม่าให้ช่วยจัดการ เพราะมันอยู่ในดินแดนพม่า นะครับ ก็ซึ่งไอ้เมืองเนี้ยมันก็อยู่ใต้อิทธิพลของโกก้าง ทีนี้โกก้างคือใคร โกก้างคือชนเผ่าหนึ่งซึ่งจริงๆเดิมอยู่ในจีน นะครับ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง แล้วพอราชวงศ์ชิงเข้ามาเนี่ยตัวเองก็ อยู่ฝ่ายราชวงศ์หมิงก็ต้องหนี สู้ไม่ได้ก็ถอยหนีข้ามแดนมาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มาตั้งหลักปักฐานอยู่ ในภาคเหนือของจีนนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ทีนี้ พอพอจีน ไปขอร้องให้รัฐบาลพม่าจัดการกับไอ้พวกธุรกิจสีดำพวกนี้ที่มีคนจีนเป็นจำนวนหนึ่ง พม่าก็เข้าไปบุกจับเลย จับแล้วก็ส่งตัว กลับไปให้จีนเนี่ยสองหมื่นกว่าคนเลยครับไม่ใช่น้อยนะในเมืองเล่ากายเนี่ย ส่วนคนไทยก็มีสองร้อยกว่าคนตามที่เป็นข่าว อันนั้นก็ถูกต้องครับ แล้วก็ พม่าก็ให้เราลำเลียงกลับ ซึ่งก็ไม่ได้ผ่าน จีนเพราะถ้าผ่านจีนจีนต้องจับเนื่องจากพวกนี้ก็ร่วมทำผิดกฎหมายด้วยนะครับ นี่ก็พม่าก็ถือว่าคนไทยมีมิตรภาพที่ดีก็ให้เราค่อยๆลำเลียงกลับมา ซึ่งเราก็ต้องผ่านลงมาทางฉานใต้ แล้วก็เข้ามาแถว แม่ฮ่องสอน หรือว่าจะมาเข้ามาทางเชียงรายก็แล้วแต่ครับ โอเค ทีนี้ ไอไอโกก้างเนี่ยซึ่งเป็น เอ่อกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะว่าเหมือนกับเป็นผู้คุ้มครองอ่ะไอการทำทุจริตตรงเนี้ยทำผิดกฎหมายตรงนี้ ก็โกรธรัฐบาลพม่าสิเต้นเลย ก็แก้แค้น ด้วยการบุกตีเมืองต่างๆในแถบนั้นนะยึดไปได้หกเจ็ดเมืองแต่เมืองที่ว่าเนี่ยมันจริงเป็นเมืองเล็กๆกันนะครับเราเราอย่าไปนึกว่าเป็นโอ้เมืองใหญ่ๆไม่เท่าจังหวัดเราหรอกขนาดเล็กๆแต่ก็ยึดได้หลายเมืองหกเจ็ดเมือง แล้วก็ ขู่ว่าเฮ้ยจะ ยกไปตีเนปิดอนะครับเมืองหลวง อ่าทีนี้เนปิดอเนี่ยมันจริงๆมันอยู่ใกล้แดนของกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าคชิน นะครับซึ่งก็มีกำลังทหารที่เข้มแข็งที่สุดในพม่าละแล้วคชินนี่ก็มีความสัมพันธ์ทั้งกับจีนและอินเดีย นะครับ พวกนี้ก็ ก็ ฝ่ายโกกั้งเนี่ยก็รวมพวกก็เรียกขบฏสามพี่น้องความจริงไม่ใช่เขาทำสนธิสัญญาเรียกว่าสนธิสัญญาเป็น Brotherhood คือพลาดอนภาพ ก็มี โกกั้ง มีกะอางนะครับแล้วก็มี นั่นเอ่ อะไรอะ ทางใต้เดี๋ยวยักษ์ไข่เอ่อ อีกอีกชื่อหนึ่งเอ่อ เดี๋ยวผมลืมชื่อไปละไอ้ไอ้ตรงตรงกองกำลังยักษ์ไข่เนี่ยนะครับซึ่งซึ่งซึ่ง เอ่อก็รวมกันเรียกว่ากบฏสามพี่น้องนะครับ ก็ขึ้นมานะครับเอ่ออารักันกองกำลังอารักันโอเคก็ก็ลุกรบกับทหารพม่า แต่ว่า มันก็ไม่ถึงกับทหารพม่าจะเพลี่ยงพล้ำหรือพ่ายแพ้ เพราะกองกำลังเหล่านี้ก็ก็ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังจากกองกำลังขฉินแล้วเนี่ยก็คงจะ ไม่สามารถเอาชนะฐานพม่าโดยรวมได้ซึ่งมีความเข้มแข็งมากกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ท่าทีของขฉินก็ยังเฉยๆอยู่แม้จะสนับสนุนกบฏสามพี่น้องอยู่ในในในทางหนึ่งแต่ตัวเองก็ไม่ได้ออกหน้า นะครับที่ปะทะกันตามชายแดนกับทหารพม่าก็มีบ้างประปราย นะครับ เอ่อก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งเพราะงั้นการจะไปลุกไปถึงเนปิดอร์แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาททหารพม่าเขาก็ระดมพลไปป้องกันเนปิดอร์เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไปทางเหนือ ครับ เอ่อส่วนว่าจะลุกลามใหญ่โตหรือไม่เท่าที่ผมคุยกับคนในพื้นที่ต่างๆเขาก็บอกว่า มันก็คงแค่นี้ครับ เอ็น ยู จี ก็เข้ามามีบทบาทในส่วนนี้ด้วยแต่ เอ็น ยู จี ซึ่งซึ่งสหรัฐสนับสนุนนะก็เป็นรัฐบาลเงาอยู่ ก็ก็มักจะอ้างว่าเป็นกองกำลังสนับสนุนองซาน ซึ่งองซานตอนนี้ติดคุกอยู่ในพม่าองซานก็ปฏิเสธแล้วว่าไม่เกี่ยวนะครับ พวกนั้นจะจัดตั้งรัฐบาล พลัดถิ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เขาซึ่งสนับสนุนโดยโดย โดยสหรัฐ เอ็น ยู จี นี่ก็ต้องการแสดงผลงานก็มีการ ลอบบุกเข้าไปในพื้นที่ทหารพม่าไม่ได้ทันตั้งตัวก็ฆ่านายทหารพม่าไปหลายคนเหมือนกัน แล้วก็ออกผลงานใหญ่โตผ่านสื่อต่างๆในพม่าเพื่อสร้างผลงานจะได้มีเงินสนับสนุนจากพม่ามากขึ้น เพราะงั้นโดยสรุปตอนแรกผมก็กังวลว่าเหตุการณ์มันจะลุกลามบานปลายเพราะทางภาคตะวันตกของพม่านี่ก็กะเหรี่ยงก็ มีการ สู้รบด้วยขึ้นมาเหมือนกันแต่ก็เมื่อตรวจสอบแล้วก็เป็นกองกำลังขนาดเล็กกองกำลังส่วนใหญ่ของ เค เอ็น ยู เนี่ยเขาเขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาทำสัญญาสงบศึกกับรัฐบาลทหารพม่า ก็มีกลุ่มน้อยที่ที่ต้องการจะจะแสดงพลังหรืออานุภาพก็รบบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มากมายอะไร ด้วยโดยโดยสรุปจากที่ที่ได้ศึกษาและฟังมาซึ่งเป็นอีกสตอรี่หนึ่งเนี่ยผมก็มองว่า เออ สงครามในพม่าไม่ยังไม่น่าจะลุกลามใหญ่โต แม้ว่ามหาอำนาจต่างๆจะให้ความสนใจทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนเพราะมันเกี่ยวพันกับเรื่องผลประโยชน์ของเขา เช่นจีนเนี่ยก็อาศัยดินแดนพม่าเนี่ยเป็นเส้นทางเดิน เอ่อ ไอ แก๊สธรรมชาตินะจาก ไอเยดนากุนดานานี่แหละขึ้นมาจีนไปที่ ไปที่คุนหมิงไปที่ยุนนานนะครับ ก็ก็จีนก็ต้องระมัดระวังผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้าเส้นทางบกถูกปิดเนี่ย จีนก็ลำบากแล้วต้องขนอ้อมไปไกลนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่จีนจะต้องพิจารณา ส่วน สหรัฐอเมริกาก็ต้องการจะเข้ามามีอิทธิพล เพื่อ จะเป็นการอะไร เป็นการเจาะคอหอยจีนนะนะเพราะพม่านี้เข้าไปใน มีพื้นที่เจาะลึกเข้าไปในพม่าถ้าดูตามแผนในในจีนเนี่ยเเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามในอิทธิพลของจีนเนี่ยในเขตชายแดนเหล่านั้นซึ่งติดกับจีนเนี่ยจีนยังมีมากกว่า ครับแล้วก็ตัวรัฐบาลทหารพม่าจีนก็ให้ความสนับสนุน อีกมหาอำนาจหนึ่งที่หนุนรัฐบาลทหารพม่าคือรัสเซีย รัสเซียก็กำลังมี สัญญากับรัฐบาลทหารพม่าที่จะทำ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่พม่า แล้วก็จะมาทำสร้างฐานทัพเรือ ที่ทางใต้ของพม่านะครับอาจจะเลยทวายไปหน่อยก็อาจจะแถวอารักันนี่แหละครับนะครับก็ ก็จะสร้างฐานทัพเรือของรัสเซียขึ้นในภูมิภาคนี้ คือในในย่านอ่าวเบงกอลแล้วก็ทะเลอันดามัน อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดปะทะ จุดที่จะขัดแย้งสำคัญสำคัญเนี่ยมันก็มีสามจุดในโลกตอนนี้ก็คือหนึ่งที่ รัสเซียยูเครน นะครับ สองเนี่ย ฮามาสอิสราเอลตะวันออกกลางซึ่งกำลังลูกผีลูกคนอยู่นะครับแล้วก็ไต้หวัน ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความรุนแรงขึ้นในอนาคตอันใกล้หลังจากการเลือกตั้งในไต้หวันแล้วครับก็นี่ก็ขอกล่าวโดยสรุปอย่างนี้แหละครับคุณนาโอมิครับ
ค่ะอาจารย์แล้วเมื่อกี้นามิได้ยินอาจารย์ mention ถึงเรื่องของเล้าไก่ค่ะนามิขอเจาะประเด็นตรงนี้นิดนึงค่ะในเรื่องของ
อืม
call center ของจีนเทาอะค่ะที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้อะค่ะ ในเมืองเล้าไก่เนี่ย
ครับ
call center แตกไปหรือยังคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีข่าวว่ามีการปราบปรามกันอย่างจริงจังโดยเป็นการร่วมมือกันของหลายหน่วยงานเลยค่ะซึ่งถ้าสมมุติว่าถูกปราบปรามไปแล้วเนี่ยค่ะคนกลุ่มนี้ค่ะจะย้ายไปอยู่ที่ไหนคะอาจารย์
คือเวลานี้ คนกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เนี่ยถูก รัฐบาลทหารพม่าจับตัวส่งจีนไปแล้ว สองหมื่นกว่าคน นะครับไม่น้อย ส่วนคนไทยสองร้อยกว่าคนนี้ก็เขาก็ลำเลียงส่งกลับมาไทย ซึ่งโดยความเห็นผมนะรัฐบาลไทยจะต้องดำเนินคดีกับพวกนี้นะเพราะว่าทำผิดกฎหมาย แต่ว่าจะทำหรือไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งทีนี้เข้ามาอยู่เมืองไทยก็เดี๋ยวอาจจะมา มา ก่อคดีอีกก็ได้อันนี้เราไม่รู้นะเพราะพวกนี้มีความชำนาญอยู่ได้ได้มีประสบการณ์ แต่ว่าศูนย์ของของไอ้พวกนี้มันอาจจะมีทางตอนใต้ของจีนซึ่งจีนก็ปราบปรามไปเยอะหรือว่าทางตอนเหนือของลาวนะครับก็เป็นไปได้หลังจากที่เมืองไอ้ลาวกายนี่ถูกถูกโจมตีแล้วถูกกวาดล้างเพราะฉะนั้นตอนนี้ เชื่อผมเชื่อว่าเอ่อปฏิบัติการในเรื่อง call center จากเล้าก๋ายเนี่ยคงคงจะไม่มีละตอนนี้นะครับเพราะถูกปราบปรามถูกจับตัวไปเยอะครับ
ค่ะ แล้วในมุมมองของอาจารย์ ถ้าสมมุติว่าเป็นคนไทยล่ะคะ อาจารย์คิดว่าจะมีคนไทยหลงเหลือหรือว่าติดอยู่ในเมืองเล้าก่ายอีกหรือไม่คะ หรือว่า สองร้อยหกสิบหกคน
ก็ยังตอนนี้ยังเหลือ
เคลียร์กลับมาแล้ว
อืม ยังกลับไม่หมดหรอกครับยังยังค่อยๆลำเลียงกลับมานะครับส่วนจะติดอยู่มากน้อยหรือยังไงหรือบางคนยังไม่สมัครใจกลับก็ก็เป็นไปได้แต่ว่าเขาก็ลำเลียงค่อยๆลำเลียงกลับมาครับกลับมาตอนแรกสี่สิบกว่าคนแล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆซึ่งมันเดินทางทางบกเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากแล้วมันต้องบางทีมันต้องหลบเลี่ยงไอ้เขตที่มีการสู้รบครับก็ใช้เวลาหน่อย